แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต้มจืดมะระยัดไส้ค่ะน่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะวันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนูต้มจืดมะระยัดไส้ค่ะสิ่งที่เตรียมไว้ก็มีหมูบดแล้วก็มะระวุ้นเส้นกระเทียมพริกไทยผักชีเห็ดหอม เดี๋ยวเรามาโขลกกระเทียมพริกไทยกันนะคะพอดีแม่เก๋ได้หั่นไว้แล้วนะคะรากผักชีค่ะ นำวุ้นเส้นแช่น้ำก่อนนะคะ เห็ดหอมก็แช่น้ำไว้ก่อนค่ะ ส่วนมะระเราก็นำมาหั่นก่อนนะคะ หั่นประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ช้อนค่ะขวานไส้มะระออกนะคะ เราก็ได้มะระที่เราคว้านไส้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็นำไปต้มค่ะเดี๋ยวเรามาต้มมะระกันนะคะนำมะระลงไปวางในหม้อค่ะ แล้วก็ใส่เกลือด้วยนะคะ แล้วก็เทน้ำใส่เต็ม ท่วมมะระเลยค่ะ เราจะต้มให้มะระจืดค่ะต้มไว้15นาทีนะคะเดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เมื่อครบ15นาทีนะคะเราก็ตักมะระนะคะ ตักไปพักไว้ในน้ำเย็นก่อนนะคะ พักไว้ในน้ำเย็นเพื่อให้เขาเย็นก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะใส่หมูบดลงไปค่ะ แล้วก็3เกลือนะคะที่เราโขลกไว้ค่ะ น้ำปลา1ช้อนค่ะผงชูรสนิดนึงค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็นำมะระนะคะที่เราต้มไว้ค่ะมายัดไส้นะคะ เราก็ได้มะระที่เรายัดไส้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปต้มค่ะ ส่วนเห็ดหอมเราก็บีบน้ำออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะต้มน้ำให้เดือดก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะซีอิ๊วขาว2ช้อนนะคะ รสดี1ช้อนค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมนะคะ รากผักชีค่ะ แล้วก็นำมะระยัดไส้ลงไปต้มค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ตักฟองที่ลอยออก ตักทิ้งเลยนะคะ แล้วก็ใส่เม็ดเก๋ากี้ลงไปนะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะที่เราปรุงไว้ได้รสหรือยัง ต้มจืดมะระจะไม่ขมนะคะ สูตรนี้ไม่ขมค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต้มจืดมะระยัดไส้ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เราก็ได้ต้มจืดมะระยัดไส้ที่หอมและน่าทานมากๆค่ะ ถ้าชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดปุ่มติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะคะ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ